ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีจัดแข่งนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับคนที่กดติดตามแล้วเท่านั้นนะจ๊ะ แข่งชุนช่วยนะครับ ROV 5v5 นะครับ จะจัดแล้วใกล้ละ ผมไม่ว่าตัดคลิปนะ ทำเป็นแบบอะไรคลิปอะไรสักคลิปหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องมีเนื้อหาเกี่ยวกับการแข่งดีไหม คนอื่นเขาดูก็ไม่รู้ใช่ไหมรู้แค่คนที่ดู stream นั่นแหละ นะผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ ทำไมเสียงเกมมันเบา เสียงเพลงมันดัง ขอบคุณ ไป <laughs> ชอบจริงคนตีนกให้เนี่ยรักได้เลย อาเลนเป็นแฟนกันเถอะ มาตีนกให้แบบนี้เนี่ยจะจีบแม็กใช่ไหมเนี่ย น่ารักที่สุดเลยอะ จุ๊บแม่งทีดิ ยังไม่มีอตินะครับ ไม่รู้ฝั่งนู้นเขาจบไหนตีไหนจบไหนไม่รู้นะเรายืนเนี่ย เวลสามว่ายืนติดป้อมก่อนนะ เสียว เฮ้ยโทนอยู่นู่นนะโทนอยู่กลาง เฟซเช็ค รีบมาเชียว <coughs> ยังไม่มีอันติดนะจ๊ะ แหมเดินนะ ทำมาเดินเช็คกันนะฝันกันไม่ฝันนะทุกคนเขาเข้ามาฝันแล้ว นี่เดินมาทื่อๆไม่ได้สนใจเลยนะ สวยจ้า15 วิมีอันตีนะครับ ตีตกตาอย่างเว้ยเราก็รอปั่นอยู่ ไม่เสร็จสักที ไม่มี damage ใช่ไหมนะ อาเรนน่าจะตีมังกรเล็กอยู่นะแนวนี้นะครับ โอ้โห สวยเกือบนึกว่าไม่ได้แล้ว มันเคี้ยวเลยนะ เมื่อกี้โทนยังอยู่บนนะครับ น่าจะวิ่งเข้าแล้ว สวยจ้า สวยจ้า20 วิเมียนตินะครับ 205 2-4นะครับ <coughs> อาเลนหายไปนะครับอาเลนหายนะ อาเลนอยู่บน สวยครับ ไม่ใช่ตัวผมครับ แล้วผมวิ่งล่างนะ ว่าโถเริ่มแรงแล้วเหรอ โถเริ่มแรงแล้วใช่ไหม โถอยู่ล่างครับ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้แรงแรงแรงจริงแรงจริงแรงจริง ยิงผม3ที่เกือบหมดหลอดอะ ดีนะเราใช้แม็กอะ เป็นตัวอื่นนะเรียบร้อยไปแล้วครับ ทีเดียวบินทีเดียวบินแน่นอนนะ มันยิงฟรีแล้วอ้าวเฮ้ยตายหมดไปได้แล้ว ตายหมดถึงกับพลิกเลยนะครับ4 3ผมกันคลิปให้ได้วะ น่าจะเสียป้อมเลยอ่ะ ก็ต้องไปเล่นอยู่เลนล่างอยู่ ไม่คุ้มอ่ะเพราะว่า เอาไปพอดเขียนดีกว่า เขาตีดาร์กแล้วแหละ ว้าย มันน่ากินอ่ะ เขาอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เฮ้ยหล่อลี <laughs> เขาไม่มองแมปเลยใช่ไหมมองแบบเล็กอะ มากันเต็มเลยครับผมกำลังเอาไอ้นี่เลยเอานิ้วจิ้มเลย เดินเข้าไปทำไม <laughs> เราเมาจิ้มอยู่เลยครับ เห็นอยู่แล้วครับผมยังไม่เดินออกไปเลย โทษแรง คือผมเข้าแล้วถ้ามันตายหมดเนี่ย ผมเข้าแล้วเนี่ย มันไม่มีคนตามไงคนตามแล้วผมก็ตายไงนี่ไง ปัญหามันอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ <coughs> เข้าโทษนะเข้าได้ครับ แต่มันฆ่าไม่ได้นี่แหละ เขามีตัวรับอยู่ครับ ไปมาเสียเปรียบเฉยเลยอะ แค่พวกคาเซมเปียกับโอมิอาร์มให้นะ เนี่ย ไม่เสียเปรียบอะไรตรงไหนวะ รอเลี้ยวเหรอ เฮ้ยเขาคอนรอเลี้ยวคอนแล้ว ตัวเมนไม่ใช่เหรอ เขาตีดาร์กแล้วแหละ เขาไม่ตีเราตีครับมีหน้าอยู่นู่นแล้ว ตีได้ป่ะ เราไม่ตีเขาก็ตีครับตีไปเถอะ วัดไปแล้วไปครับตีเสร็จกลับไปกันต่อ อย่างน้อยๆเขาหยุดการบุกไปได้จังหวะหนึ่ง <coughs> เล่นด้วยได้ไหมเล่นด้วยได้ครับเข้าให้ทันครับเข้าให้ทัน ไม่ได้ปิดเลขจอนะครับ พิมพ์ให้ทันเหมือนที่เพื่อนๆเขาเข้ามาครับเล่นได้ครับ แต่ ตั้งใจเล่นก็แพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่งตั้งใจเล่นก็ได้เล่นกันนานๆนะครับ ถ้าเล่นแล้วหยุดโยนจะได้เล่นเกมเดียวนะครับเพราะผมจำเก่งจนไม่เคยลืมเธอ <laughs> แรงแรงเชียดีเดียวครึ่งรอดนะ เงินไปตามตอนไหนอะไปตามเพราะอะไรอะ ไม่เข้าใจ โอ้โห สวย เคลียร์ให้หน่อยครับ เคลียร์กลางแล้ววิ่งหน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมวิ่งบนให้ เคลียร์กลางแล้ววิ่งกลางไปเลยครับแค่นี้สวยอยู่ จังหวะนี้ทำไงอะตัดคีปก่อน แมลงเพราะมันมีคีปอะต้องหาตัดคีปก่อน ทำอะไรครับไปตัดบูก็ได้ครับไปตัดคีปก่อนนะตัดคีปออกก่อนไม่ให้โทนมันมีคีปอะ ฝั่งนู้นเขาเล็งที่เลนล่างแล้วแหละ ต้องดูรอเลี้ยวเขาพร้อมบวกหรือยังอ่ะ เพราะตอนนี้เจอของแรงนะครับ ไม่ไหวต้องถอยนะไม่ไหวต้องถอยนะ เห็นไหม เพราะถ้าเราเรียกยังไม่พร้อมบวกอยู่แบบนี้ครับ damage mage มันขาดไง โอบอ่ะ รอเลี้ยวออกเองคิดดีกว่ามั้งปกติเขาออกเองคิดไม่ใช่เหรอ ผมไม่ใช่ main รอเลี้ยวนะแต่เวลาเจอรอเลี้ยวเห็นเขาออกเองคิดไม่ใช่เหรอเขาเอามาแบบ skill ไวๆไม่ใช่เหรอ ออกโอบอ่ะกันตายอย่างเดียววะกลัว นิสัยผมนะกลัวไม่ต้องเล่นเอาตัวที่ไม่กลัวมาเล่น ใช่ไหม คนที่เล่นกับผมน่าจะรู้ดีนะกลัวไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องหยิบมาเล่น กลัวตายไม่ต้องเล่นนะครับ แรงครับแรง มันอยู่ได้แค่จังหวะเดียวโอบอะใช้ไม่คุ้มหรอครับ ฝั่งนู้นน่าจะตีได้อยู่แหละ ตีได้เหรอครับ ไปเขาโทษแล้ว ต้องเอาให้ได้ครับต้องเอาเขาโทนให้ได้นะ ผมเข้าแล้วนะ มีเกิดครับมีเกิดมีเกิด นั่นแหละ <coughs> เล่นแล้วครับเล่น ล่างครับเล่นล่าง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  เล่นล่างเลยครับเล่นล่าง ตีไม่ทันแล้วตีคนดีกว่า ใช่ไหม จู่ๆใช่ไหม ถอนหายใจแต่เครื่อง ลัมเบอร์ยกสวยเมื่อกี้ผมบินเข้าโทษเลยเห็นพอดี เราก็ตาไวรู้จังหวะนะ รู้จังหวะลัมเบอร์คนนี้อยู่แล้ว ยกปุ๊บนี่ผมบินใส่เลยอะ คุณเพนเขียวอรุณครับดีครับคุณเยอะดีจ้า <coughs> เนี่ย ผม ช่วงผมกดดูครับเห็นลัมเบอร์กำลังยกสองนะ ไม่ได้ยกหนึ่งเลยนะเห็นไหมเห็นไหมผมเห็นชัดเจนไหม ไปรีดูได้นะครับผมเห็นลัมเบอร์ยกสองผมบินใส่โทนเลยนะ ด้วยความไวนะครับเชื่อใจลม ผมยังงงนะ รอที่ออกโอบเหรอ <coughs> ยกสวยมากเลยครับจังหวะสุดท้าย ถือว่าพลิกเกมเลยนะพลิกเกมนะทำให้เพื่อน เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ จังหวะแบบฟึบเดียวเลยอะ สวยมากๆครับ